โอเค แก้มือกับ KingOctopus จากค่าย KaGaming นะคะพันห้ากับสามพันเนาะ เราจะปล่อยเบอร์พาเลตดีไหม ลองดูก็ได้ ไม่รู้ว่าจะดีหรือไม่ อ่ะ ได้มาสี่สิบแบบน่ารักกุ๊บกิ๊บไปเลย ไม่คิดจะเข้าตัวใหญ่ให้เลยเนาะ เดี๋ยวเราต้องล็อก ลองดู เข้าหน่อยนะเรือ เฮ้ย เข้า เออ เมื่อกี้อะไร สี่เศษสี่สิบ อันนี้อะไร หกสิบ น่ารักสุดๆไปเลยก็ยังดีที่เรือเข้าให้ ถ้าไม่เข้าจะบาปกว่านี้จ้ะ มีไหมสักตัว เฮ้ย สีดาวอยู่ เฮ้ย สองตัวเว้ย เป็นคนไม่ค่อยชอบเล่นล็อกนะ แต่แบบ เออ สงสัยจะต้องล็อกล็อกล็อกดูบ้างละ แต่ใจก็ไม่ได้อยากล็อกอะไรขนาดนั้นไง อ่า ยังเข้ามาให้พันเก้าแล้วเท่าไหร่นะ ต้องไปถึงเท่าไหร่นะ สามพัน สามพันจ้ะ นางเงือกว่าไง ไอ้เข้าว่ะ เข้าว่ะ เฮ้ย อีกนิดเดียวเต้าอั้น จะลองดันดูไหม ยี่สิบ ดันแล้วจะถึงไหมละสามพันอะ ถึงเถอะ ขอร้อง ไม่อยากเล่นหลายๆรอบนะ ตอนแรกใจก็คิดว่าจะดันดีไหม แต่ว่ายิงนางเงือกเข้าแล้วนะ <laughs> ทำไมไม่เข้าตอนดันล่ะ ลองเข้าตอนดันดูสิ นี่มันต้องอย่างนี้ อีกยี่สิบ ก็ยังคงไม่ถึง พอเข้าแต่ตัวเล็กๆ ไม่เข้า โอ้ ยังเข้ามาให้หกสิบตอน ก็รู้สึกช้า สุดๆไปเลยลูกพี่ นี่หกร้อย ยังคงไม่ถึงสามพันนะคะ อีกหกร้อยถึงแล้ว ได้อยู่สามร้อยหกสิบ ยังไงก็ได้คืนดีใจ ยังไง เข้าให้ไหม ไม่เข้าให้เลย หมึกอะว่าไง เฮ้ย เข้าเว้ย ไปเข้าหมึก เฮ้ย เมื่อกี้ได้สี่พันหนึ่ง ยังจะหดลงไปอีกนะ เฮ้ย อย่างน้อยมันก็ยังเข้าเว้ย ได้อยู่พันหนึ่งก็สบายใจได้ละ เข้าอะไรไหมตรงนี้อยู่ใหญ่ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้หมดเลยเนี่ย นี่ สี่พันสามแบบวะ ได้มาอีกสามร้อยนะคะ รอด
ลิงก์รับทรัพย์สร้างรายได้คืออะไร เป็นช่องทางการสร้างรายได้ด้วยระบบแนะนำเพื่อน ทำได้ง่ายๆแค่นำลิงก์ไปแชร์ตามช่องทางต่างๆ โดยทางสมาชิกจะได้ค่าคอมมิชชั่นสูงสุดตลอดชีพถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นับจากยอด Turnover ของเพื่อน ไม่ว่าเพื่อนคนนั้นจะเล่นได้หรือว่าเล่นเสีย ส่วนวิธีการสมัครเพื่อรับลิงก์รับทรัพย์ เข้าไปยังหัวข้อพันธมิตร จากนั้นจะขึ้นหน้าต่างสมัครเข้าพันธมิตรขึ้นมา กดเข้าไปที่สมัครได้เลย พอเรากดเข้ามาแล้วจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ รอทางแอดมินทำการตรวจสอบสักครู่ เมื่อแอดมินทำการตรวจสอบเสร็จสิ้น พอเราเข้ามาในหัวข้อพันธมิตรอีกครั้งก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมาแทน เพียงแค่นี้เราก็สามารถนำลิงก์ตรงช่องเว็บลงทะเบียนสมาชิกไปแชร์ตามช่องทางต่างๆได้เลย เพียงแค่นี้เราก็ได้มาแบบง่ายๆ ไม่ต้องลงทุนอะไรก็มีรายได้เข้ามาตลอด มาเริ่มแชร์กันเลย